เห็นใจชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ต้องเจอกับน้ำท่วมซ้ำซากนะคะ ปีนี้น้ำท่วมมาแล้ว 4 รอบด้วยกัน รอบล่าสุดเนี่ยต้องแช่น้ำนาน 3-4 เดือนค่ะ กลายเป็นคนที่ต้องอยู่กับภาวะจำยอม ต้องทนอยู่กับพื้นที่รับน้ำนะคะ คนในพื้นที่พยายามลุกขึ้นหาทางออก พวกเขารวมตัวกัน แล้วก็ตั้งเป็นคณะทำงานจัดการน้ำขึ้นมาค่ะ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร ตามต่อในช่วงขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
จนถึงเวลานี้อยุธยาถูกน้ำท่วมไปแล้ว 11 อำเภอนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำน้อยและคลองบางหลวงค่ะ โดยมีถนนที่สร้างสูงขึ้นทุกปีเป็นคันกั้นน้ำ ชาวบ้านอยู่กับน้ำมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมและบางจุดท่วมสูงถึง 3 เมตรนะคะ เป็นภาพที่เจอทุกปีค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับคนในพื้นที่แบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะน้ำท่วมสูงขึ้นสูงขึ้น ชาวบ้านอยู่กับน้ำนานขึ้นเรื่อยๆพวกเขาคือคนที่แบกรับน้ำไว้คือด่านหน้าในการปกป้องศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและกรุงเทพค่ะ จนถึงวันนี้ชาวบ้านอยู่กันยังไง คุณสันติโฉมยงนักข่าวพลเมืองอาสาล่องเรือสำรวจอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อันนี้คือแม่น้ำครับ
ว่าไงครับผม สบายดีนะครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องครับ ข้าวยัง
นี่คือขนาดเนี่ยมิดยอดกล้วยนี่คือ2 เมตรกว่านะ จากแต่ก่อนเนี่ยแค่ครึ่งเสาเรือนตอนนี้คือเหลือคืบเดียวจะท่วมพื้นบ้านซึ่งอันนี้คือปัญหาครับ อันนี้ก็ท่วมตั้งแต่ปลายสิงหาใช่ไหมครับก็กว่าจะลงก็ประมาณต้นธันวาแต่กว่าจะใช้พื้นที่ได้จริงๆเนี่ยก็ปีใหม่แล้ว เพราะว่าต้องรอให้พื้นน้ำแห้ง แล้วก็เนื่องจากตรงขอบเป็นเขื่อนบางจุดอาจจะต้องช่วยสูบออก
มีคนอยากมาคุยด้วยครับผมเมื่อเช้าเหรอ ออกมาเมื่อเช้าเหรอ สวัสดีครับผม
เนี่ยน้ำแรงมากก็ถามผู้ช่วยไอ้ กาดนะ
พื้นบ้านท่วมเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้ยคือเข้าแล้วทุกข์ใจแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันทุกปีอ่ะ
เรียบร้อยเละ
มันทุกปี เราก็ต้องทำใจเราอยู่เนี่ย
อยากให้ท่วมแต่ไม่อยากให้ท่วมถึงพื้นบ้าน
ใช่
นะ
ท่วมมาไม่ว่าแต่อย่าให้เราอยู่ได้ก็โอเคแหละตอนนี้เราอยู่ไม่ได้
ก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาจะประเมินได้ว่าถ้าปล่อยน้ำมาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วน้ำในพื้นที่จะสูงเท่าไหร่ ก็จะมีการเตรียมตัวรับมือนะครับแล้วก็ทางกำนันเองเนี่ยครับเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับเป็นจุดอพยพ อย่างเนี้ยอย่างที่นี่ก็จะมีโรงเรียนนะครับซึ่งมีการ จัดไว้ให้เป็นสำหรับพื้นที่อพยพสำหรับเวลาน้ำสูงมากๆครับ ก็มีการเตรียมตัวในระดับที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือปีนี้ระดับน้ำมันวิกฤตมากกว่าทุกปี
ท่วมสูงมิดยอดต้นกล้วยอะค่ะคุณผู้ชมนึกภาพว่าเด็กๆจะไปโรงเรียนกันยังไงนะคะ แม้ว่าอยุธยาจะมีทุ่งรับน้ำ6ทุ่งแต่ว่าการระบายน้ำไปยังทุ่งเหล่านี้ทำได้ไม่เต็มที่ค่ะบ้านเรือนประชาชนน้ำยังท่วมสูงท่วมนานกระทบต่อการสัญจรไปมาและการใช้ชีวิตดูเหมือนเรื่องนี้จะเริ่มเข้าไปอยู่ในสายตาของคนนี้แล้วค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมแล้วกำชับเลยบอก3เรื่องหลักต้องทำให้ได้1คือให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานท้องถิ่นอย่ากลัวที่จะใช้งบฉุกเฉินบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนแล้วก็สั่งให้เร่งรัดโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำบางบานบางไทรให้เสร็จภายในปี 2569 รวมทั้งให้ปรับปรุงระบบชลประทานฝั่งตะวันออกตอนล่างเพื่อเพิ่มการระบายน้ำทุ่มงบประมาณไป 100,000 ล้านบาท 7 ปีต้องแล้วเสร็จ มาตรการทั้งหมดนี้เป็นมาตรการระยะยาวค่ะถามว่าแก้ปัญหาชาวบ้านได้จริงหรือเปล่าทีมงานพูดคุยเพิ่มเติมกับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภนะคะท่านเป็นคนที่ประสบภัยด้วยค่ะเพราะว่าบ้านอยู่อยุธยาแล้วตอนนี้ท่วมอยู่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคณะทำงานจัดการน้ำอยุธยาของภาคประชาชนอาจารย์ประเมินว่าถ้าทำ3มาตรการที่ดิฉันเล่าเมื่อสักครู่นี้ไม่น่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้านได้ค่ะ
ระบายน้ำเนี่ยวันนี้เขาไม่แผ่ออกทุ่ง คือคนอยุธยาเนี่ยอยากเห็นการแผ่น้ำให้มันแบนนะครับแต่วันนี้เขาใช้ทางดิ่งทางดิ่งก็คือเขาปล่อยลงเจ้าพระยาเต็มๆปล่อยลงเจ้าพระยาแล้วก็ท่าจีนนะครับแล้วก็ป่าสักนะครับแล้วก็แม่น้ำลพบุรีนะครับแม่น้ำน้อยพอปล่อยลงแล้วไม่แผ่ออกทุ่งเนี่ย นะครับเขาบังคับน้ำยังไงเขาใช้คันถนนที่อยู่ขนานลำน้ำสองอันเนี่ยนะครับเป็นตัวลำเลียงน้ำลงไปที่ปทุมกรุงเทพโดยไม่ให้ท่วมแหละแต่ถ้าเกิดแผ่น้ำออกทุ่งตามธรรมชาติเนี่ยนะครับคนบางบานมาเนี่ย 2,300 ลูกบาศก์เมตรจะเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเขาชิวเลยเพราะมันจะแค่ท่วมไม่เกินเอว แต่ปีนี้พอไปบีบน้ำนะครับบีบน้ำ น้ำมันก็ท่วมขึ้นมาแล้วก็หาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่ได้ว่าเฮ้ยแล้วอะไรคือความถูกต้องตรงนั้นเป็นที่โล่งๆแต่คุณไม่แผ่น้ำไปแต่มีเหตุผลทางวิศวกรรมว่าฉันจะปล่อยน้ำทางดิ่งเพื่อความปลอดภัยของพื้นที่ส่วนใหญ่ คราวนี้การบริหารเนี่ยตามหลักการก็ต้องลำเลียงน้ำจากพื้นที่คลองบางหลวงบางบานพื้นที่อยุธยาเนี่ยไปลงคลองพญาบรรลือนะครับแล้วออกเจ้าพระยากับออกท่าจีนแล้วควบคุมไม่ให้เจ้าพระยากับท่าจีนด้านใต้ท่วม โดยแผ่น้ำออกไปในทุ่งให้มากที่สุดกับมันมีลำคลองนะครับเป็นลำคลองชลประทานที่เป็นคลองทางตรง นะครับคลองทางตรงเขาจะอ้างว่าอะไรนะปลายใหญ่ปลายแคบทำเพื่อเกษตรไม่ได้ระบายน้ำผมก็สงสัยแล้วพูดกันมาอย่างเงี้ยประมาณ10 ปีแล้วทำไมไม่ทำซะ จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่นี่คือเครื่องมือเดียว
ต้องเร่งแก้ในปีนี้แล้วค่ะเพราะว่าชาวบ้านจะเจอสถานการณ์แบบนี้ยาวนานมากขึ้นนะคะเรียกว่าตอนนี้ทุ่งรับน้ำอย่างแห้งแต่ชุมชนริมฝั่งท่วมแล้วค่ะคุณวันวิสาคุณเจษฎาคะชัดเจนว่าข้อเสนออาจารย์ศศินก็คือเฉพาะหน้าระบายน้ำที่ท่วมอยู่ตามชุมชนริมน้ำระบายน้ำที่อยู่ตามคลองสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยาแผ่ไปตามทุ่งให้เร็วที่สุดอันนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นได้ดีที่สุดค่ะ
ดูเหมือนว่าจะดูกำลังดูหนังม้วนเดิมอยู่
ใช
ฉาย่ซ้ำๆเดี๋ยวปีหน้าก็ท่วมอีกเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้แก้ปัญหาจริงๆไม่ใช่มาบอกวิธีทางแก้ไขกันเฉพาะเอาตอนจะหาเสียงเท่านั้นนะ
มันเป็นหนังม้วนเดิมแล้วเป็นหนังชีวิตนะคะชาวบ้านบอกว่าการช่วยเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการขยับแล้วแต่ถุงยังชีพไม่ใช่ทางออกทางที่ดีที่สุดก็คือต้องระบายน้ำออกไปค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ